สวัสดีครับ คลิปนี้ คลิปพิเศษครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ พระราหูย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปด เดือนนับจากนี้ครับ สินทรัพย์ทั้งผองจะสำเร็จดังประสงค์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวราหู ไม่ถือว่าเป็นดาวร้ายในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งโชคลาภนะครับ ฉะนั้นเมษอย่าไปกลัว <laughs> นะลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวราหูย้ายแล้วย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดี หนึ่งปีครึ่ง หรือ สิบแปด เดือนนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่โอเคในดวงชะตา และนอกจากนั้นเนี่ยในเดือนพฤษภาคม ไม่ใช่แค่พระราหู ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นดาวตรีเทพ ดาวใหญ่ทั้งสามดวง ก็ย้ายพร้อมกันในเดือนนี้ เอาไปทีละดวงทีละดาว เดี๋ยวเราเอาราหูก่อน แล้วเดี๋ยวพฤหัส เสาร์ เดี๋ยวตามมา ไม่ต้องกลัว อ่ะ ไปติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับอ่าตำนานพระราหูนะครับ มีหลายตำนาน ตำนานที่ชัดเจนที่สุดก็คือการกวนเกษียรสมุทรนะครับ ก็มีพระนารายณ์เป็นองค์ประธานอยากได้น้ำอมฤตกันระหว่างเทวดากับอสูรนะครับ ก็ฝั่งเทวดาเนี่ยไปจับทางหางนาคเนี่ยนะ ฝั่งอสูรเนี่ยไปจับทางหัวนาค เพราะว่าคือเทวดาเจ้าเล่ห์นะ ไปจับหางนาคเพราะรู้ว่าถ้าเกิดเวลากวนเนี่ยใช่ไหมพญานาคเนี่ยต้องใช้พลังเยอะ เวลาที่กวนไปกวนมาเวียนหัวก็พ่นพิษออกมา แล้วถ้าพ่นพิษก็พ่นพิษทางปากก็ต้องโดนฝ่ายอสูรนะ อสูรก็กวนไปด้วย ออกแรงไปด้วย โดนพิษไปด้วย ก็แย่เลย พอกวนแล้วเนี่ยทะเลน้ำนมออกมาเป็นน้ำอมฤตไอ้พวกอสูรก็ไม่ได้กินเนี่ย เพราะว่ามันเมาพิษไปหมดแล้วนะ แต่บังเอิญมันมีอสูรตัวหนึ่ง ฉลาด แปลงร่างเป็นเทวดาไปอยู่ฝั่งเทวดา และอสูรตนนั้นนั่นก็คือราหูนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็มีเทวดาสององค์เนี่ยจับผิด เอ๊ะ ทำไมมันเทวดาองค์นี้มันดูแปลกๆใช่ไหม ลุกลี้ลุกลนดูไม่สง่างามเหมือนเทวดาทั่วไป นะ เทวดาสององค์นั้นก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ก็ไปจับผิดพระราหูได้ ก็ไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็โกรธมาก ก็เลยขว้างจักรเข้าไปตัดพระราหูออกเป็นสองท่อน เนี่ย ท่อนเนี่ยท่อนบนเนี่ยสังเกตไหมรูปปั้นทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นพระราหูเนี่ยมีครึ่งตัวมีครึ่งองค์ ใช่ไหม นี้พระราหูครึ่งองค์เนี่ยก็โกรธแค้นนี่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็เลยไล่ ก็เรียกว่าไล่กินพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาเกิดขึ้นดังที่เกิดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สิบสี่มีนาที่ผ่านมาเกิดจันทรุปราคาก็มีเหตุที่ถนนพระรามสอง ยี่สิบเก้ามีนา ก่อนวันที่ยี่สิบ ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันวันที่ยี่สิบแปดอย่างที่ทราบกันดี ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว และพระราหูเนี่ยเป็นเทวดาที่ปกปักอารักษาในทิศพายัพ ทิศพายัพหรือตะวันตกเฉียงเหนือก็พม่าเลยแหละครับตรงๆเลยครับ นะอันนี้ก็เป็นเหตุที่เขาเรียกว่าก็ ก็เป็นเรื่องที่ทางโหราศาสตร์เขาก็จับสถิติมานะครับในทาง วิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามก็อาจจะมันก็ไม่เกี่ยวมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันก็คาดเดาได้นะครับในตำราดูดาวเนี่ยเห็น เห็นท้องฟ้าเห็นพระจันทร์ รูปทรงแปลกๆเนี่ยมันมีนะ เออพระจันทร์ดูเอียงๆดูแบบ ลักษณะ ผิดรูปผิดร่างไปจากเดิมเนี่ยซึ่งซึ่งต้องเป็นคนที่ดูดาวแบบชำนาญมากๆนะ ถึงจะสังเกตได้และจะเกิดปรากฏการณ์ในเรื่องของเฮ้ยมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวก็สามารถทำนายได้ล่วงหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกอ่ะ การเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคาเนี่ยมันต้องเกิดเหตุการณ์แปลกๆอยู่แล้วนะ ก็เกิดสองครั้งซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้ ระบุอะไรหรอกก็แค่ให้ระมัดระวังทั่วไปนะครับแต่มันก็เกิดเหตุค่อนข้างรุนแรงจริงๆแหละ อ่ะทีนี้เรามาดู ชาวลัคนาราศีเมษสำหรับพระราหูนะ พระราหู เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนภพที่สิบเอ็ดภพลาภะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่คือภพลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จ เป็นดาวแห่งความสำเร็จของท่าน คือชาวชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยคือดาวพระอังคาร และลัคนาราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟสัญลักษณ์เป็นแกะ แกะนักสู้แกะภูเขา แกะที่ต่อสู้ ไม่ใช่แกะที่ เอามาทำกระเป๋านะ เข้าใจไหม เออ เป็นแกะนักสู้ ฉะนั้น โดยพื้นฐานคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่นตั้งใจ เอาชนะ ต้องการเป็นที่หนึ่ง ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต มีความทะเยอทะยานแหละว่างั้น โดยพื้นฐานทั่วไป มากน้อย มันก็จะมีดาวอีกสิบดวงเข้ามามีอิทธิพลในดวงชะตา แต่โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ย พื้นฐานนิสัยคุณต้องเป็นแบบนี้ อ่อน แข็ง มากน้อย แยกย่อยไปแต่ในดวง ฉะนั้นดาวราหูจึงเป็นดาวโชคลาภของท่านเพราะอะไร เพราะท่านเนี่ยขยันมุ่งมั่นตั้งใจ มุทะลุดุดัน แต่บางทีมันไม่มีเทคนิค มันไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ฉะนั้นองค์ประกอบในความสำเร็จของท่าน จึงต้องมีพระราหูเข้ามาช่วยด้วย เออ คนเรามันจะสำเร็จไปถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นอกจากมีวิชาเทพแล้วมันต้องมีวิชามารด้วย เข้าใจไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นคนเจ้าเล่ห์คดโกงทุจริตอะไรไม่ใช่ หมายความว่าเอ้ยเราอะขยันมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก้มหน้าก้มตาทำงานเหมือน เอาไปง่ายๆเลยเหมือนวัวเหมือนควายเนี่ยนะ มันก็ไปได้ในระดับที่น่าพึงพอใจแล้วแหละ ขยันซื่อสัตย์มุ่งมั่นตั้งใจ แต่บางทีเนี่ย คนที่มันจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือคนที่จะประสบผลสำเร็จได้ มันต้องมีทางลัด มันต้องมีเทคนิค มันต้องมีวิธีการเอาตัวรอด ใช่ไหม เนี่ย พบโชคลาภของท่าน ดาวที่เป็นตัวแทนความสำเร็จและโชคลาภของท่าน จึงเป็นพระราหู มันเป็นองค์ประกอบที่ชัดเจนและดูดี ดาวราหูเนี่ย จริงๆไม่ใช่ดาว มันเป็นจุดคลาด เนี่ยเห็นไหมเป็นจุดคลาดในดวงชะตา เป็นเงามืดที่โคจรมาทำมุมบดบัง ระหว่างโลก ระหว่างดวงอาทิตย์และพระจันทร์ ฉะนั้นไม่ใช่วัตถุบนท้องฟ้าไม่มีตัวตน แต่มันเกิดขึ้นได้จริง เพราะมันเป็นเงา เป็น เป็นจุดตัด เป็นจุดตัด ฉะนั้นโหราศาสตร์ไทยจึงกำหนดให้ราหูเนี่ย เดินโคจรเป็นทักษิณาวัตร ดาวทั่วไปจะเป็นอุตราวัตร ใช่ไหม เวียนซ้าย ทักษิณาวัตรจะเวียนขวา ราหูจะเดินสวนกับดาวอื่นนะ มีดาวราหูกับดาวพระเกต เพราะเกตก็คือครึ่งล่างของราหู ฉะนั้นราหูจะเดินสวนทางกันฉะนั้นดาวอื่นเนี่ยจะไปจากเมษแล้วก็ไปทางพฤษภมิถุนไปเรื่อยๆราหูเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะครับ และกำลังจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมเห็นไหมเดินสวนทางมาตรงนี้ ทีนี้ราศีกุมเนี่ยก็เป็นบ้านของราหูอยู่แล้วพูดง่ายๆพระราหูจะเข้าบ้านตัวเอง มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่าชัดเจนมั่นคงแน่นอน ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็แปลง่ายๆครับโชคลาภมั่นคง ชัดเจน อันนี้ทายดีได้สถานเดียวนะครับทายดีได้สถานเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีเมษโชคลาภความสำเร็จมาแน่แล้วมาแบบไม่ธรรมดาเพราะราหูจะอยู่ถึงหนึ่งปีครึ่งหรือสิบแปดเดือนเต็มๆชัดเจนและดูดี นอกจากนั้นเนี่ยมีช่วงสั้นๆครับพระราหูเนี่ยจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ห้าพฤษภา ซึ่งมีดาวพระเสาร์รออยู่ ดาวพระเสาร์คือดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ แล้วดาวแห่งความสำเร็จก็มาอยู่ด้วยกันแสดงว่าสำเร็จแน่นอน และบังเอิญดาวเสาร์กับราหูเนี่ย เป็นดาวคู่มิตรกัน ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน เมื่อดาวเสาร์มาเจอกับราหูจะได้เกิดกำเนิดที่เรียกว่าหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ พิ จะดูโชคใหญ่ในชันษา ชันษาก็คือชีวิตเนี่ยนะ พระราหูต้ององค์พระเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ชัดเจนครับ รอบแรกอาจจะ กินเวลานิดเดียว เนื่องจากเป็นดาวใหญ่เนี่ยเวลาแป๊บเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แต่ในสิบแปดเดือนยังไงก็ต้องเกิด คือรอบแรกเนี่ยราหูย้ายเข้าห้าพฤษภาคมมีดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยเขาอยู่ถึงวันที่สิบ เก้า กี่วันเอง สิบสี่วัน เห็นไหมสิบสี่วัน ฉะนั้น อ่าสิบสี่วันเนี่ยจะเกิดเหตุ เกิดเพราะราหูเนี่ยเวลาเขาย้ายเนี่ยนะ ก่อนสิบห้าหลังสิบห้า คือก่อนพระราหูย้ายวันที่ห้าเนี่ยก็คือปลายปลายเดือนเมษาเนี่ยออกฤทธิ์แล้วครับ ก่อนย้ายนี่ออกฤทธิ์แล้วเพราะ ราหูเนี่ยเขาเปรียบเสมือนนกใหญ่ โบราณเขาว่าเป็นอีแร้งเลยนะ เกาะกิ่งไม้ที่เปราะบาง นั่นก็คือชีวิตท่าน เมื่อราหูกระโจนออกไป กิ่งไม้ย่อมสั่นไหว กิ่งใหญ่หมายถึงโครงสร้างชีวิตแข็งแรงก็รับแรงสั่นสะเทือนได้ ถ้ากิ่งเปราะบางหรือกิ่งเล็กก็มีสิทธิ์หักโค่นได้เช่นกัน แถมราหูเนี่ยยังย้ายออกจากเรือนวินาศ แปลว่าความเสียหาย ฉะนั้นเขาจะทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ได้ ฉะนั้นช่วงหลังครึ่งหลังเดือนเมษา เอาเป็นว่าหลังสงกรานต์เป็นต้นไป สักประมาณวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ย ท่านก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วครับท่าน <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เอาเป็นว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เราไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องเกิดเหตุร้ายแน่ๆ ก็ไม่แน่ อาจจะเกิดเหตุการณ์ดีก็ได้ เพียงแต่ว่าราหูเนี่ยย้ายวันที่ห้า เราตั้งหลักวันที่ห้าไว้ ห้าพฤษภาคม ก่อนย้ายสิบห้าวัน หลังย้ายสิบห้าวัน คือราหูเนี่ยมันคือหนึ่งเขาย้ายเนี่ยเขาย้ายสวนทาง ใช่ไหมเขาย้ายสวนทางกับดาวอื่น ฉะนั้นอย่างที่บอกปฏิกิริยาในการที่จะความรุนแรงของราหูเนี่ยมันกระทบแน่นอน แต่อย่างน้อยวางใจได้ว่าย้ายแล้วดี ดีกว่าอยู่ที่เดิม เพราะเข้าเรือนลาภะและเป็นเกษตร ก็แปลว่าความสำเร็จของท่านจะชัดเจนและได้โชคใหญ่ มันยังกินเวลาที่ดาวเสาร์ยังอยู่ที่ราศีกุม กระทบในเรื่องงานของท่านอย่างชัดเจนและดูดี ฉะนั้นการงานของท่านมีโอกาสมีความสำเร็จสูงนะครับ มีความสำเร็จสูง เดี๋ยวกรณีดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวผมแยกคลิปไปอีกแล้วกันนะครับ ดาวเสาร์เพื่อได้อธิบายให้ชัดๆนะครับ ตอนนี้เราก็คลิปนี้ราหูก็ว่าแต่ราหูนะครับ ดาวแต่ว่าราหูกับเสาร์เนี่ยเขาทำงานคู่กันยาวๆอะครับ ในปีหกแปดเนี่ย ทีนี้พระราหูเนี่ยย้ายเข้าในช่วงแรก ท่านจะสังเกตนะ ย้ายมาปุ๊บเนี่ยเขาจะสถิตอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยเห็นไหมปัจจุบันเนี่ยราหูก็ยังอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์มันถึงเกิดเหตุการณ์อะไรที่รุนแรง เพราะดวงเมืองไทยก็ลัคนาราศีเมษเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมก็ยังอยู่ในอาณาเขตของเพชฌฆาตฤกษ์แถมยังอยู่ในตรียางพิษซะด้วยนะตรียางพิษนาคนะครับเนี่ยก็เป็นจุดที่ไม่ดีแหละนะแต่พอย้ายเข้าสู่ราศีกุมแน่นอนครับ ยังอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์อยู่นะสามลูกนวางหนึ่งตรียางนะครับ ก็ประมาณสิบองศานะสิบองศาท้ายก็คือตั้งแต่ยี่ตั้งแต่สามสิบองศาราศีกุมถึงยี่สิบองศาราศีกุมเขาเดินถอยหลังไงนะกว่าจะพ้นยี่สิบองศาราศีกุมซึ่งมันจะเข้าอาณาเขตเทวีฤกษ์เนี่ยอันนี้คือดีแล้วล่ะ ก็ประมาณเดือนพฤศจิกานะ ประมาณเดือนพฤศจิกา ซึ่งก็พอดิบพอดีแหละเพราะดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายหนีไปราศีมีนแล้วก็จะย้ายกลับมาประมาณสิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา เสาร์กับราหูก็จะทำงานเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์อีกในเรือนลาภะความสำเร็จของท่าน อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนและดูดี ดาวพระอังคาร ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำมุม น่าสนใจกับพระราหูนะครับ ดาวอังคารเนี่ยก็จะอยู่ในราศีกรกฎนะในช่วงที่ดาวพระราหูย้าย ทีนี้ดาวอังคารเนี่ย พอราหูย้ายปุ๊บเนี่ยจะทำมุมไม่ไม่ไม่สมพงกันกับ ราหู จนกระทั่งถึงวันที่หกมิถุนาครับ นะเขาย้ายห้าพฤษภาใช่ไหมก็รออีกหนึ่งเดือนดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งก็จะไปเล็งกับพระราหูอันนี้คู่ธาตุลม ก็จะส่งเสริมพลังให้ราหูนี่มีพลังมากขึ้นเพราะราหูเป็นธาตุลมอังคารก็เป็นธาตุลม ถ้าเขาย้ายมาสิงห์ปุ๊บเล็งกันก็สวยงาม และดาวอังคารก็ไม่ใช่ดาวดวงใดที่ไหนครับดาวประจำตัวของท่าน ดาวตัวเองกับดาวโชคลาภมาเจอกันก็เป็นไง พฤษภามิถุนาเนี่ยโอ้โหทิศทางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ ถ้าดูรายละเอียดลึกๆไปถึงลูกนวางเนี่ยก็อย่างที่บอกครับดาวราหูเป็นดาวใหญ่ฉะนั้นเวลาเขาขยับขยายเนี่ย มันกินเวลานาน อย่างที่บอกอะกว่าจะเข้าฤกษ์ดี เข้าเทวีฤกษ์เนี่ยเดือนพฤศจิกาปลายปีแต่เขาอยู่ปีครึ่งนะ เขาอยู่ถึงปีเจ็ดสิบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสบายๆครับนะ สบายๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็อย่างน้อยวางใจได้ว่าอีกหนึ่งปีครึ่งนับจากนี้ไป โชคลาภและความสำเร็จของท่าน จะมาอย่างชัดเจนและดูดี อีกทั้งดาวพฤหัสบดีเนี่ย ผมดูแล้วชาวลัคนาราศีเมษก็เดินดีไปจนถึงสามปีอ่ะฉะนั้นมัน cover กันพอดิบพอดีนะ ดาวเสาร์ก็สองปีครึ่ง อ่ะ สรุปเลยพระราหูครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่า ใช้คำนี้ได้เลยนะ ดวงชะตาของท่านจะพบความสำเร็จในรอบ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ลองย้อนกลับไป ลองย้อนกลับไป สิบแปดถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว ถ้านับ สิบแปด ปีเนี่ยมันจะตรงกับปีห้าสิบ ถ้าย้อนกลับไปยี่สิบปีมันจะ กินเวลาไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ท่านลองสังเกตว่าช่วงนั้นน่ะ นะสังเกตว่าช่วงนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่าน ทีนี้ถามว่ามันจะเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะยี่สิบปีที่แล้ว ท่านอาจจะเรียนหนังสืออยู่ก็ได้ ถูกไหมตอนนี้ทำงานแล้วความสำเร็จบริบทในชีวิตหรืออะไรมันอาจจะเปลี่ยนไป อย่างผมตอนนั้นก็เป็นช่วง จังหวะ ทำงาน เริ่มทำงานเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะประสบผลสำเร็จขึ้นผมไม่ใช่ลัคนาราศีเมษด้วยแต่เมษจะชัดกว่า เมษจะชัดกว่า เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เนี่ยย้อนกลับไปดูเนี่ยรอบเนี้ยมันเข้ามาแล้วมันบริบทมันจะต่างกันไปใช่ไหมบางคนเรียนอยู่ก็สำเร็จ ความสำเร็จก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการเรียนการได้งาน ยี่สิบปีถัดมา สิบแปดถึงยี่สิบปีถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของเงินและงานหรืออะไรก็ตาม แต่รอบนี้มาดีถือว่ามาดีเพราะไม่ใช่แค่ราหูอย่างเดียว ดาวดวงอื่นก็เข้าทำมุมดีด้วย นะครับแต่ถ้าพิจารณาอย่างราหูอย่างเดียวก็ต้องทายดีสถานเดียวแหละ ชัดเจน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษอ่ะขอให้ประสบผลสำเร็จดังดวงชะตาพระราหูเนี่ยอย่าไปกลัว อย่าไปคิดว่ามันร้ายแน่นอนบางดวง สำหรับบางดวงอ่ะอย่างอ่ะพูดได้เลยคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะได้รับผลผลดีน้อยกว่าคนอื่นเขา เพราะราหูเป็นดาวกาลกินีของคนที่เกิดวันศุกร์ แต่คำว่ากาลกินีแปลว่าไม่มีดี ไม่ได้แปลว่า ร้ายสถานเดียว ไม่ใช่ครับ คำว่ากาลกินีแปลว่าเฮ้ย มันต้องเหนื่อยมันต้องยากมันต้องลำบากมันไม่ได้ง่ายๆลาภะก็คือลาภะความสำเร็จก็คือความสำเร็จถึงแม้ความสำเร็จจะเป็นกาลกินีก็ ความสำเร็จนั้นได้มาแบบ ยากหน่อย ใช้ความพยายามในการแก้ปัญหา เข้าใจไหม ราหูเป็นกาลกินีเนี่ยแปลว่าคุณเป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ทันคนแค่นั้นเอง เข้าใจไหม เออราหูเป็นกาลกินีเป็นคนที่แบบไม่ทันคนน่ะ บางครั้งรู้นะ ว่าว่าเป็นไหมคนเกิดวันศุกร์ <laughs> คือรู้ว่าหลอก แต่แบบปฏิเสธไม่ออกอ่ะเข้าใจไหม เฮ้ยยืมเงินหน่อยดีลำบากมากเลยแบบเฮ้ยเราตอนนี้เราแย่มากเลยเฮ้ยช่วยหน่อยวะเพื่อน รู้มึงตอแหล แต่ก็เป็นไง เออเป็นปฏิเสธไม่เป็นไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไงเข้าใจไหมคนที่ราหูเป็นกาลกินีมันจะเป็นแบบนี้ นะ เชื่อเถอะนะเพราะนั่งอยู่พูดอยู่คนนี้คนหนึ่งเนี่ยราหูเป็นกาลกินี และเป็นดาวการเงินด้วย <laughs> นะเออ ก็ไม่เห็นจนนี่เนี่ยผมเนี่ยราหูผมลัคนามังกรเนี่ยราหูเป็นกาลกินีเนี่ยนะเกิดวันศุกร์ไง เออราหูเป็นดาวการเงินการเงินเป็นกาลกินีอ้าวผมก็ไม่ได้ทุกข์ยากไม่ได้ไม่ได้ยากจนอ่ะ เห็นไหมแต่มันได้เงินมาด้วยวิธีแปลกๆนะทำงานปกติทั่วไปก็ได้เงินแค่พอใช้ แต่พอเนี่ยมาทำเอ่อมาเป็น YouTube มาดูดวงมาอะไรต่างๆนานามาเป็นอาจารย์สอนดูดวงเนี่ย อ่ากับทำทั้งที่มันเป็นงานที่ถือว่าก็ไม่ใช่งานที่มั่นคงอ่ะแต่มันก็เป็นงานที่ ทำเงิน เลี้ยงชีพได้ดีกว่างานประจำ เนี่ยเห็นไหมมันคือได้เงินมันคือเงินแบบแปลกๆเงินที่มันไม่ตรงไปตรงมา ไม่ได้โกงนะแต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบเอ้ยทำงานได้รับเงินเดือนเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องดิ้นรน เนี่ยหาลูกค้าเนี่ยทำคลิป ไม่ทำก็ไม่ได้เงินอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยกาลกินีเข้าใจไหมมันไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้โอ้โหมีเงินไม่ได้จับเงินไม่ได้เงินเป็นกาลกินีไม่ใช่ อย่างของคุณเนี่ย ลัคนาราศีเมษถ้าคุณเกิดวันศุกร์แล้วก็ มีราหูเป็นกาลกินีไม่ได้แปลว่าโชคลาภที่ได้มาต้องเสียหายไม่ใช่ครับมันได้มาแบบยากๆมันได้มาแบบแปลกๆมันได้มาแบบ พลิ้วไหว ต้องพลิกแพลง ต้องเอาตัวรอดให้ได้เข้าใจไหม อ่า คนเกิดวันศุกร์อ่ะจะซื่อจะแบบ คือรู้ไม่ใช่ว่าโง่ แต่ซื่อ ไม่ทันปากดัก เข้าใจไหมรู้ว่ามันหลอก แต่เต็มใจให้หลอก <laughs> เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนาะอ่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดวันศุกร์นะเฉพาะคนวันศุกร์อันนี้ทุกราศีด้วยซ้ำนะครับแต่ลัคนาราศีเมษถ้าเกิดวันอื่นเนี่ยอ๋อไม่มีปัญหาเลยราหูนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถือว่าเป็นปีแห่งที่ จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องหน้าที่การงานและโชคลาภครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ อ่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ช่วงในการเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ท่านตกอกตกใจ อาจจะทำให้ท่านไม่แน่ใจ ว่าจะดีหรือเปล่าในการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาชีวิตของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เปลี่ยนใหญ่แน่นอน บางท่านอาจจะตกใจ เช่นโดนโดน เช่นต้องย้ายที่ทำงาน ต้องออกจากที่ทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ มีโอกาส แต่ตั้งสติ และใช้ความรู้ความสามารถของท่านให้เต็มที่ ทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอย แล้วดีครับ ทิศทางดวงชะตา ดวงดาวทั้งสามดวงที่ผมดู มันอยู่ในมุมที่ ส่งเสริม เอาตัวรอด และปลอดภัย และประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ไม่ต้องกลัว อ่ะ กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ใส่กระดิ่ง แล้วก็ถูกอกถูกใจคำทำนายก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code นี้นะครับ หรือเบอร์พร้อมเพย์ก็ได้นะจ๊ะ พระราหูย้ายครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีเมษ สิบแปด เดือนครับ นับจากนี้ครับ สินทรัพย์ทั้งผองจะสำเร็จดังประสงค์นะ ขอให้มั่นคงมั่นใจครับ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัย เฮงปังรวยไปด้วยกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ